สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสาระความรู้ดีๆ ที่เกี่ยวกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดที่ได้ติดตามเรามาอย่างต่อเนื่อง ก็คงจะพอเข้าใจในกระบวนการตื่นรู้มาพอสมควรแล้วนะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทางร่างกายแล้วก็จิตใจของเราอย่างไรบ้าง และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในขณะที่เรากำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ในอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือการทำงานของสมองที่เปลี่ยนไปเมื่ออยู่ในกระบวนการตื่นรู้นั่นเองค่ะ ซึ่งการทำงานของสมองที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอย่างไร เรามาฟังกันดูนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ การทำงานของสมองของเราก็จะเป็นการคิดวิเคราะห์โดยใช้ตรรกะและเหตุผลเป็นส่วนใหญ่ ประมาณว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามเหตุและผลของมัน ต้องมองเห็นต้องจับต้องได้อะไรประมาณนั้น หรือมีการตัดสินตัวเองและตัดสินผู้อื่น ด้วยเหตุผลที่เราคิดเอาเองว่าควรจะเป็นแบบไหน แต่เมื่อเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ การทำงานของสมองและความคิดต่างๆก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ได้เป็นแนวคิดแบบเป็นเส้นตรง เหมือนที่เคยเป็นมาเมื่อก่อน เมื่อมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สมองของเราก็จะมีการคิดวิเคราะห์ และมีมุมมองกับเรื่องราวนั้นๆในรูปแบบที่เป็นมุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เหตุและผลในแบบเดิมๆอีกต่อไป สมองจะมีการจัดระบบระเบียบของเหตุและผลของมันใหม่ ซึ่งในระยะนี้ก็จะมีผลทำให้เราค่ะรู้สึกงุนงง สับสนกับความคิดของตัวเองได้บ้าง ซึ่งเป็นความคิดที่อาจจะดูไม่เหมือนเดิม อาจมีความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่แปลกไปจากเดิม มีมุมมองความคิดทัศนคติต่อสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น เคยตัดสินใครว่าเป็นคนไม่ดีก็อาจจะมีความเข้าใจคนอื่นมากขึ้น และไม่ตัดสินคนอื่นไปในทางลบ และในขณะเดียวกัน เราก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงที่ขาดสมาธิอย่างมาก ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดได้นานๆ เช่น การอ่านหนังสือหรือว่าการเขียนบทความต่างๆ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราทำได้ดี แต่เมื่ออยู่ในกระบวนการนี้ เรากลับรู้สึกว่าทำไมเราไม่สามารถทำสิ่งสิ่งนี้ได้ แล้วก็จะเกิดความรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็รำคาญใจกับตัวเอง ที่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆได้น้อยลง และสำหรับคนที่อยู่ในวัยหลักสี่หลักห้าขึ้นไปนะคะ พอมีอาการแบบนี้ซ้ำๆ หลายๆคนก็อาจจะมีความคิดว่าที่เป็นเช่นนั้นก็คงเป็นเพราะว่าตัวเองแก่แล้วแน่ๆ และด้วยความที่ยังไม่เข้าใจในกระบวนการนี้ ก็อาจจะพยายามหาวิธีแก้ปัญหา ด้วยการไปหาซื้ออาหารเสริมบำรุงสมองมากิน ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นค่ะ เพราะจริงๆแล้วสมองของเราก็ยังมีการทำงานได้ คิดสิ่งต่างๆได้อยู่ปกติเหมือนเดิม เพียงแต่มันมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ มันกำลังมีการดาวน์โหลดเอาข้อมูลใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็หมายถึงภูมิปัญญาต่างๆ ที่เรากำลังมีการเชื่อมต่อเชื่อมถึงกับตัวตนภายในของเรา ซึ่งในช่วงชีวิตที่ผ่านๆมา เรายังไม่สามารถนำมันมาใช้งานได้อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ มันกำลังอยู่ในขั้นตอนที่สมองของเรากำลังมีการจัดระบบแนวความคิดให้เปลี่ยนไปเป็นแนวความคิดมุมมองในรูปแบบใหม่ๆ โดยการนำเอาจิตสำนึกและพลังงานที่มีความถี่ที่สูงขึ้น มาหล่อหลอมเข้าด้วยกัน และก็จะเปลี่ยนไปเป็นร่างกายแห่งจิตสำนึกในเวอร์ชั่นใหม่ ที่จะยังดำรงอยู่ในโลกมนุษย์นี้ได้ ในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม ซึ่งสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีสติปัญญา มีภูมิปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม เป็นภูมิปัญญาที่ออกมาจากข้างใน ซึ่งมันไม่ใช่ความรู้ที่เราจะไปค้นคว้าหรือศึกษาเรียนรู้ได้จากโลกภายนอก ที่อยู่ในระบบการศึกษาหลัก และภูมิปัญญาที่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นความคิดที่ไม่ต้องเป็นการคิดอะไรแบบเป็นเส้นตรงเสมอไป จะขอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ การคิดแบบเป็นเส้นตรงก็อย่างเช่น 1 บวก 1 เท่ากับ 2 2 บวก 2 เท่ากับ 4 หรือ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 นี่คือแนวคิดแบบเป็นเส้นตรง ซึ่งต้องใช้เหตุและผลในการคิดวิเคราะห์ แต่เมื่อเราผ่านกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และสามารถดึงภูมิปัญญาที่มีอยู่ออกมาใช้ได้แล้ว แนวคิดของเราที่เคยคิดแบบเป็นเส้นตรง มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงเสมอไปก็ได้ อย่างเช่น1บวก1อาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากับ 2 2บวก2อาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากับ 4 หรือ3บวก3อาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากับ 6 เสมอไป แต่ในทางกลับกัน1บวก1อาจจะเท่ากับอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราอยากจะให้มันเป็นค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้หมายความว่า1บวก1เท่ากับ2เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีคำตอบอะไรที่มากกว่านั้นก็ได้ หากว่าเราใช้ปัญญาจากภายในในการคิดค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือรูปแบบการทำงานของสมองที่เปลี่ยนไปเมื่อเราอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ค่ะ และก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายๆอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเรา ในขณะที่เรากำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ และในครั้งต่อไป เราก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจในหัวข้ออื่นๆ ซึ่งจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ และถ้าหากเห็นว่าสาระความรู้แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะได้นำเสนอในครั้งต่อๆไปค่ะ